ครับที่มีผลหรือว่ามีสิ่งที่สามารถกระทบกลับมากับเราได้มากที่สุดครับพระอาจารย์
กรรมด้านไหน มีผลกระทบกับเรามากที่สุดใช่ไหม
ครับผม
พระผู้มีพระภาคตรัสกับทีฆตปัสสีว่ามโนกรรมแรงที่สุดกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม เจ้านิครนเขาบอกกายกรรมหนักสุด พระเจ้าบอกไม่จริง มโนกรรมหนักสุด แค่โยมคิดเนี่ยมันสำเร็จแล้ว วิญญาณไปปฏิทิตังแล้วได้ผลแล้ว นะ ถ้าเราคิดอกุศลพัว ร่างกายเราพังปั๊บเนี่ย อัตภาพใหม่ของสัตว์จะเป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไป อันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดีแล้ว อัตภาพที่เป็นทุกขติคือนรกกำเนิดสารเปรตวิสัย เกิดจากอารมณ์ประเภทไหน เกิดจากอารมณ์อกุศลกรรมบท10พระองค์บอกว่าถ้าเรามีอารมณ์อกุศลกรรมบท10เนี่ย นรกกำเนิดสารเปรตวิสัยจะปรากฏ ถ้าเรามีอารมณ์กุศลกรรมบท10มนุษย์และเทวดาจะปรากฏ เลือกเอาเองอันนี้บังคับใครบังคับใครก็ไม่ได้ และทุกคนต้องแก้ไขตัวเองสร้างเอง ดังนั้นถ้าโยมอยากไปสามคติข้างล่างโยมก็คิดอกุศลเยอะ โยมได้ไปแน่นอนตามปรารถนาเลยตัณหาความอยากเป็นตัวพาเราไป ไม่มีใครมาชี้ว่าเธอจงไปนรกเธอจงไปสวรรค์ไม่มีนะ พิธีกรรมก็ชี้เราไม่ได้ แต่กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมเท่านั้น มีสมณพราหมณ์บางพวกเนี่ย เวลาศพตายแล้วเขาก็ไปสวดสรรเสริญอ้อนวอนเดินเวียนรอบแล้วก็บอกเนี่ยเดี๋ยวศพเนี่ยจะได้ไปสวรรค์ คนก็มาถามผู้เจ้าว่าผู้เจ้าเนี่ยเป็นสัมมาสัมพุทธะเนี่ยเป็นอรหันต์เนี่ยทำอย่างนี้ได้บ้างไหม ผู้เจ้าบอกโอ้ไม่ใช่เข้าใจผิด ถ้าคนที่ตายเนี่ยนะ เขาทำกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตเนี่ย ต่อให้ไปสวดสรรเสริญอ้อนวอนเดินเวียนรอบคนนี้ก็ไปนรกอยู่ดี นะ สิ่งเหล่านั้นไม่ได้ช่วยเขาได้ และถ้าคนนั้นเนี่ยประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต ถึงใครจะไปสาปแช่งเนี่ยเขาเนี่ยคนนี้ก็ไปสวรรค์อยู่ดีนะทรงอุปมาไว้เรียบร้อยนะ เหมือนการโยนก้อนหินลงไปในน้ำเนี่ยก้อนหินมันจะจม นะ ทีนี้แถมอีกนิดนึง
ก็เหมือนครับ ครับผม
มโนกรรมที่เราไปคิดอกุศล สมมติบางทีเราก็เผลอนะเผลอคิดอกุศลใช่ไหม โยมบอกโอ้โหได้ผลแรงทำยังไงเนี่ย แก้ได้ พุทธเจ้าบอกละนันทิปัดมันออก เพราะขณะที่โยมกำลังคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งเนี่ยคือวิญญาณโยมเนี่ยไปปฏิทิตังที่ผืนนานั้นแล้วอารมณ์คือผืนนาหน้าที่โยมคือละนันทิปัดมันออกทันที เพราะถ้าโยมไม่ปัดออกโยมเสพเช่นกำลังคิดเครียดแค้นคนนี้เหลือเกินคิดมันทั้งวี่ทั้งวัน โยมกำลังสร้างนิสัย นิสัยที่สร้างกับอกุศลพระองค์เรียกอนุสัย เราจะเกิดความเคยชินในการเสพคบอารมณ์ที่เป็นอกุศล เมื่อกายแตกทำลายคือร่างกายตายไป เราก็จะเคยชินในการคิดอกุศล สิ่งที่เราเคยเสพบ่อยคบบ่อยกับอารมณ์นั้น เหมือนโยมลองไปนั่งสมาธิแล้วก่อนนั่งสมาธิโยมดูการละเล่นเยอะๆโอ้โหนั่งไม่ไหวฟุ้ง เราก็จะเห็นแต่เรื่องภาพในหนังในทีวีอะไรเยอะแยะไปหมดนั่นน่ะ เราเสพอะไรเยอะจิตจะโน้มไปตามนั้น พระองค์จึงให้เราเนี่ยเสพกุศลเอามาเบียดพื้นที่อกุศลออกไป นะพระองค์บอกใน24ชั่วโมงเนี่ยใน1วัน24ชั่วโมงเนี่ย จิตเธอเนี่ยอยู่ด้วยกุศลหรืออกุศล แล้วโยมจะหากุศลอะไรเอามาเบียดพื้นที่ความคิดอกุศลออก ง่ายสุดเลยเอาจิตรู้ลมหายใจ การรู้ลมหายใจเนี่ยพระองค์เรียกว่ากุศลาสี กองกุศลที่แท้จริง เพราะมันคือตัวสติปัฏฐานสี่ นั่นเองเห็นไหมง่ายไหม บอกวิธีแก้ให้แล้วนะ เชิญต่อไป
ครับก็คงเป็นกำลังใจให้กับ <coughs> ผู้ที่กำลังฝึกศึกษาปฏิบัติพุทธวจนะเป็นอย่างยิ่งแต่ถ้าผิดพลาดพลั้งไปบ้างก็พยายามดึงกลับมาใช่ไหมครับอาจารย์
ถูกต้องแค่นั้นเอง
ครับขอบพระคุณพระอาจารย์มากครับ
ไม่ต้องไปกังวล กรรมมันไม่มาบีบคอเราหรอกนะ ไม่มีหรอกเจ้าเวรนายกรรมมาสั่งเราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เพราะ กรรมทุกขณะคือเราสร้างเอง เพราะผัสสะเป็นเหตุเกิดของกรรม แล้วผัสสะของใครก็ผัสสะของเรา พระองค์บอกถ้าเราเอาตาไปดูอกุศลนั่นน่ะเราก็สร้างกรรมอกุศลให้เกิดขึ้นกับเรา เราเอาหูไปฟังอกุศล ไปฟังเขานินทาว่าร้ายนะเราไปเสพอกุศลเราก็สร้างกรรมของเราเอง นะไม่มีใครเอากรรมอกุศลมายัดเยียดให้เรานะไม่มี แล้วก็ทำไม่ได้ด้วย โยมสามารถเอาอกุศลไปแปะใส่ความคิดคนอื่นได้ไหมล่ะ ไม่ได้ทำไม่ได้ แล้วก็ไม่มีใครดึงอกุศลออกจากใจเราได้นอกจากตัวเราเอง ใช่ไหมนั่นแหละ การแก้กรรมสิ้นกรรมที่ถูกต้องทำอย่างนี้นะแล้วไม่ต้องพึ่งพาใครเลยโยมทำเองได้นะ นี่